เมื่อวานอาจารย์บอกไว้ว่าถ้าคุณทักษิณลงอย่าให้ลงตอนเช้า โดยเฉพาะช่วง แปดโมงยี่สิบสามนาทีถึง เก้าโมงสิบแปดนาที ถ้าเป็นช่วงเช้านะ แต่คุณทักษิณก็ลงตอน เก้าโมงเป๊ะเลย เก้าโมงเป๊ะเนี่ย landing เลยนะ ลงในลัคนาสถิตราศีกันนะ ก็คือว่า เอ่อ มันจะมีสองช่วงเนี่ย คือราศีกันนี่ไม่ได้เลย พวกนี้ไม่ควรลงราศีกัน ก็คือ แปดโมงยี่สิบสาม ถึง สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนี่คือไม่ได้ถูกไหม เพราะว่า เอ่อ ทำไมไม่ได้คะ เพราะว่าลัคนาราศีกันเป็นอริกับดวงเมืองนะ เป็นอริ เอ่อ ดวงเมืองอยู่ตรงนี้นะ เป็นอริกับดวงเมืองนะ ก็คือมีปัญหานะ ไม่ดีกับดวงเมืองนะ ทีนี้ ทีนี้แต่เขาลงมาแล้วนะ ลงมาแล้วก็แล้วกันนะ แต่ทีนี้ฤกษ์ที่เขาใช้ลงเนี่ย ชื่อว่าฤกษ์อุตตรผลคุณีโจโร ฤกษ์ปล้นค่ายอ่ะ สมมติถ้าเกิดว่าเราจะไปปล้นพม่าหรือจะปีนรั้วปล้นใคร หรือว่าเราจะขึ้นเรือนเข้าไปปล้นเขาอ่ะ ก็ใช้ฤกษ์นี้แหละ เขาชื่อว่าอุตตรผลคุณีโจโร โจโรก็มีทั้งหมดสามฤกษ์ อุตตรผลคุณีโจโร อุตราศาสตร์ และก็กิติกา นะ แต่ขึ้นอยู่กับฤดูกาลไงนะ กิติกาอยู่นี่ ต้นปีใช้กิติกานะ กลางปีใช้อุตตรผลคุณี ปลายปีใช้อุตราศาสตร์นะ ตอนที่ เอ่อ พม่าตีกรุงนะ ตี เอ่อ กรุงอยุธยา สองสามหนึ่งศูนย์ ก็ใช้อุตราศาสตร์โจโร ตีตอนดึก ตีตอนเดือนเก้า ช่วงนี้แหละ แต่ตี ตีตอนสี่ทุ่มไง ถ้าเป็น เอ่อ เลิกตอนเช้าต้องเป็นอุตตรผลคุณีโจโร ถ้าเกิดคืนนี้จะปล้นค่าย จะตีค่ายก็ไปตีแถวสี่ทุ่มนะ แต่ แต่ตอนที่ เอ่อ พม่าปล้นไทยเนี่ย มันจะแถวเดือนเก้านี่แหละ อาจารย์จำเดือนไปไม่ได้นะ อันนั้นน่ะเขาใช้อุตราศาสตร์โจโร เพราะเขาตีค่ายประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มไง เขาปีนน่ะ พม่าปีนน่ะนะ สี่ทุ่มห้าทุ่ม นะ ปีนอยุธยาน่ะ จำได้ไหม สมัยก่อนอ่ะ สมัยที่เราเสียกรุงอ่ะนะ ทีนี้ของคุณทักษิณเนี่ย เขาลงมาเลิกนะ ซึ่งเป็นอริกับดวงเมืองนะ แต่ แต่จริงๆอ่ะ วันนี้มันเป็นดิถีพิฆาตนะดิถีพิฆาตเนี่ย คือเขาใช้วันนี้เป็นวันไม่ดีนะ คือไม่ดีไทย แต่ดวงจีนเขาใช้ เอ่อ เขาใช้เลิกอะไรนะ หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอหูกอะไรเนี่ยนะ แต่ว่าดวงไทยเนี่ยไม่ดี ดิถีพิฆาต ดิถีพิฆาต พิฆาตใครคะ ก็พิฆาตคนใช้เลิก ใครคนใช้เลิกกับใครมากับคนนั้นแหละนะ ก็คือพิฆาตคนนั้น คือเลือกไม่ดี ดิถีพิฆาตนะ ดิถีพิฆาตเนี่ยอันตราย อันนึง อันหนึ่งอะนะ นี่ไงหนูดูอันนี้นะ อันนี้นะเขาเรียกว่า เอ่อ ลูกระวางธาตุดินนะ คุณทักษิณเนี่ยลงมาระวังลูกนี้นะ ก็คือระวังพฤหัสระวังสีนะ ตรียางมูละนะ ก็ถือว่าดี แต่ทีนี้เขา อันนี้คือเวลาเขาลงเครื่องไง แต่เราไม่รู้ว่าเขาออกจากเครื่องบินน่ะมาเหยียบแผ่นดินเมื่อไหร่ ถ้าเขามาเหยียบแผ่นดินช่วงหลังจาก เอ่อ เก้าโมง สิบเก้านาทีไปอ่ะ อันเนี้ยมันจะไม่ดีต่อตัวเขา เพราะเกิดเขาลงตรียางเสา นวังอังคารนะ เป็นตรี เอ่อ ไม่ดีกับสุขภาพกันแล้วกันนะ ตรียางเสานวังอังคารนะ ตรียาง ตรียางเดชนะ นวังบริวาร อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าแต่ว่าเขา landing นวังนี่ไง นวังสีนะ ตรียางมูละก็โอเค แต่เขาน่าจะอาจจะลงตอนนี้ก็ได้ แต่ตอนที่ลงนี่ไม่มีคนรู้นะว่าจริงๆเขาลงกี่โมง ก็ต้องไปถาม เอ โอ ที ที่ที่ข่าวๆออกอ่ะ มันออกแค่ ศูนย์เก้า landing ใช่ไหม แต่ landing ยังไม่ลงไง landing ก็แค่ landing ถูกไหม เวลาเรา landing กว่าจะลงจากเครื่องกี่โมง เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ งั้นเป็นไปได้ว่าคุณทักษิณน่ะอาจจะลงมาลูกนี้นะ นวังอังคาร นวังบริวาร ตรียางเดชนะ ก็ไม่ค่อยดีกับคุณทักษิณเท่าไหร่ อืม แต่แต่นวังลูกนี้มันดีกับยังโอเคอ่ะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ฤกษ์โจรไง นวังลูกนี้เป็นภูมิปาโลฤกษ์ ก็คือกับเมืองไทยก็โอเคอ่ะ ยังดีในแง่ที่ว่ามันเป็นนวังภูมิปาโลฤกษ์ ไม่ร้ายมาก แต่ว่าพอดีเขา landing นวังฤกษ์โจรไง อันนี้มันเป็นฤกษ์โจรลูกเนี้ย เก้าโมงนะ ถึงเก้าโมงสิบแปดเป็นฤกษ์โจรนะ อืม แต่แต่ฤกษ์ที่เขาลงเนี่ย คือเขาลงราศีกันใช่ไหม ราศีกันเนี่ยมันเป็นอริกับดวงเมือง นึกออกไหม เออ แต่เขาก็เกิดราศีกันอยู่แล้วล่ะ นะ เขา เขาอาศัยว่าเขามาในวันเกิดเขา คือมาวันอังคาร มาราศีเกิดเขา คือราศีกันนะ อ่ะ นะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยมาคุยนะ เรื่องดวงเขาอื่นๆต่อไป เอาอันนี้แค่นี้ก่อน